ว่าไงไอ้โจร
ว่าไอ้ตำรวจ
โอ้โห อุ้ยได้อยู่แล้ว เก็บไปสอง เหมือนมิดจะเยอะนะ โอ้มีอีกตัว อุ้ยสเปรย์ที่อะไรพวกเนี้ย
Long, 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 inside.
Enemy is about to scan the area.
อุ้ยไอ้เหี้ยเซนอย่างแรงไอ้เหี้ยกูแบงประตูตายเฉย
เรื่อง มึงทำอย่างนี้แล้วใช้ชื่อจีนนี่มันไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่
<laughs>
ส่วนไอ้เหี้ยคนจีนพูดมากไม่เอาอะไรเลยไอ้เหี้ย
กูก็ไม่เอาเหมือนกันไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งว่ามัน
อะไรของมันวะเนี่ย
มาแล้ว แอบในเงามืดแต่ตัวนี้ เฮ้ยใครยิงหลังกูไอสัตว์
Sorry, sorry.
กูไม่ไปนะ มันไม่บอกว่า
มา ตาย
อ๋อบุกมาอย่างงี้ก็เข้าเลย
เฮ้ย ตายสอง
Come on come on come back come on
ไอ้เวียด มันมึงว่างไอ้เหี้ย
ที่เก็บได้มาก็เลยปาเล่น โอ้ ย ครึ่งหลอด มึงยังจะบอกว่ามึงไม่มีประโยชน์เหมือนมันอีกป่ะ มึงสกอร์ดิ
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยระวัง
โอ้ย เหี้ย
โอ้ย What the fuck
ไปบีดีกว่าไหม ว้าไอ้เหี้ยอยู่บนกล่องบีว่ะ เฮ้ย โคตรเอาว่ะพี่ SMG ระยะไกล เหี้ยโดพีไฟว่ะครับเท่จังเลยครับ
ถ้าพูด เฮ้ย
ข้างในตัว
我操！
โอ้ย ไอ้เหี้ยเอาแม่งโดนไฟตาย
B B B
tunnel ตัวหนึ่ง
เอฟได้นะ วินโดว์
หลงทาง ตูอยู่ไหน เฮ้ย ผมมาตามพี่ไปเองครับ
มา
นี่เดี๋
มีนะ
ยวกูอยู่มุมกว้างเลยเดี๋ยวมึงรอปัด
ใช่เหรอ แถมเป็นงั้น
เนี่ยเราจะไม่หันไปไหนละ มาแล้วมาแล้ว
แล้ว โอเค
อู้ ไง
เอาปืน
เหมือนเดิมเหมือนเดิม combo combo มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยหลังเข้า ไอ้เหี้ยแผนไม่ใช่แบบนี้ไอ้สัตว์น่าดิ
ไอ้เหี้ยมาไงวะ ไม่มันมายังไงก่อน
ทำไมเป็นตำรวจมันยากกว่าเป็นโจรไว้อะ
ง่ายกว่าเยอะเลยนะเอาจริง
มันแฟตแต่มันไม่ออก
โอเค
แตกหนึ่งบอมตกด้วย ไอ้เหี้ยไซแตกดีกว่าไอ้สัตว์
เอแตกหมดแล้วเพื่อน แตกทุกจุดแล้วเหลือมึงคนเดียว save ได้นะ
save อะไรอะมันเห็นกูแล้ววันเหี้ยมันกำลังมาหากูแล้ว กูไม่โผล่
save ได้ save ได้
ไอ้นี่มันโดด
มันเช็คแล้วมันเช็คแล้ว
มาดิเวน
สวย
โดนแม่งสะพายกระโดดข้ามไอ้นี่มาเนี่ยขอ reload อ้า
ยิ่งลึกยิ่งเสียเปรียบ
เว้ย เหมือนเล่นเกมตีตุนอะ อ้า
<laughs> มันบอกไม่ตีแล้วไอ้เวน ไอ้เหี้ยหย่อนระเบิดแม่งเลย
มาด่ากู pussy ด้วยเหี้ยอะไรเนี่ย
B, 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 B.
แต่ bomb drop นะ
โอ้ยอย่าไปหมดเลย อ้า
Tunnel.
อุ้ย เฮียโหมลันว่ะ แตกหนึ่ง ช็อตแตกบอมอยู่ที่ใครวะ จะบอกนะอยู่ที่กูโอเค
เพื่อน ไม่ใช่ไม่ใช่
สบายใจ
โทษทีพี่ผมไม่ได้ดูบอล
อ๋อ
กูยิงหัวมันรู้ตัว
ไม่แต่มันยังโดดยิงได้อยู่ไหม
มันรู้ตัวไอ้เหี้ยกูไม่ต้องพูดเลยว่าไอ้เหี้ยมันโดนกูจนแบบมันท่วมกันหมดแล้วไอ้เหี้ย
ปันจะไม่ต่อลงน้องจริงเหรอพี่ A short แต่จอร์ด
ช็อตแตก มีตัวปะวะ
บีก็มี
โอ้ยเห็นแล้ว
ไม่มีพูดมัวซั่ว
โอ้ย
วู้
หล่อ
บีหนึ่งตัว
เฮีย
มีปืนปะ
บีเข้าแล้ว
เหมือนจะมีนะอุ้ยเฮีย tunnel ไอสัตว์ กูออกไปดูปืนทำเฮียอะไรเนี่ย
A long ตัวหนึ่ง
B ตัวหนึ่งบอมตก
ไปเฝ้าบีเลย โอ้โหอยู่ช็อต
ช็อตสอง
ไปเลยไปเลยอยู่ใน site นั่นแหละ
เอา ปืนกูดีกว่า ไม่รู้เฮียนี่มันจะดูให้กูใช่ไหม
โลหนึ่ง โลทัน
เออ
เจ็บหนึ่งนะเข้า tunnel
สวย หลักกูตายกูวางใจใครไม่ค่อยได้เลยวะไอ้เหี้ย
ไม่เหมือนกูใช่ป่ะเพื่อน
ใช่เพื่อน
แน่นอนเพื่อน ถ้าเมื่อกี้กูยิงไม่ได้นี่คือมึงคงไม่พูดอย่างนี้หรอก
<laughs>
มาแล้ววะ
มันออกมิด กูไปแบบก่อนเนี่ยแหละไอ้เหี้ยตัวแท้ง ตัว carry ฝากด้วย
ได้เลย non stop make it pop อู้ ไงตัวละเม็ด
ไม่ได้ปากดีอะฝั่งนู้นก็เงียบอะ หงิมหงิมอะ
อุ้ยโอ้ยเต็มหน้าเลย
โอ้ยแฟดหน้าตัวเอง เออโดนแฟดหน้าตัวเองเหี้ยเลย ผ่า สู้ๆเราโดน comeback แน่คือ
สวัสดีฮาฟู
A 大两个，A 大两个，A 大两个，接近。
ดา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 
ดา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 
อ่ะ เดี๋ยวจุ๊บหน่อย จุ๊บเหม่งมีอะไรจุ๊บเหม่งมีอะไร
Easy.